ดิว อริสราอวดภาพน่ารักอุ้มน้องไซลาสแต่หลุดโฟกัสทักจุดนี้ ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวเมืองไทยดิว อริสราที่เพิ่งคลอดลูกชายคนแรกไปเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาตั้งชื่อน้องไซลาส โดยเราจะได้เห็นภาพและคลิปน่ารักน่ารักของน้องไซลาสอยู่เรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรมของแม่ดิวและพ่อเซฟ ล่าสุดในวันนี้แม่ดิวก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวมาในเซตภาพแม่ดิวอุ้มน้องไซลาสไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลทำแฟนคลับเนี่ยเห็นถึงความน่ารักของน้องไซลาสเต็มๆ แต่งานนี้ก็ต้องหลุดโฟกัสหลายคนทักเรื่องหุ่นของแม่ดิวที่เพิ่งคลอดน้องไซลาสไปเพียง 14 วัน แต่หุ่นแม่นั้นเป๊ะและเซี๊ยะสุดๆเลยล่ะค่ะ แถมหน้าสวยเป๊ะไม่โทรมอีกด้วย จนสาวๆแห่กันเอ่ยปากอิจฉาเลยล่ะจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ